สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะเช้านี้คุณแม่จะมาแนะนำเมนูเลยค่ะก็จะมีเมนู วุ้นเส้น ผัดใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูสับนะคะพร้อมทั้งใส่แครอทและเครื่องเคียงต่างๆนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะคะจะมี น้ำมันหอยแล้วก็แม็กกี้น้ำปลานะคะซีอิ๊วดำน้ำมันแล้วก็เครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสนะคะแล้วก็ใส่พวกหมูนะคะจะเป็นหมูเป็นกุ้งใส่อะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมจะสะดวกนะคะคุณแม่สะดวก อย่างที่มีนะคะมีอยู่ในตู้เย็นคุณแม่ก็จะเอามาใส่ก็คือหมูสับแล้วก็มีไข่นะคะวันนี้ก็คุณแม่ก็จะมีผลไม้นะคะต้นของเราเองนะคะท่านผู้ชมค่ะคุณแม่ก็จะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีผลไม้ ทานหลังอาหารด้วยค่ะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะเป็นมะละกอค่ะ พาพายานะคะเป็นต้นของเราเองนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงมือผัดกันเลยค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นเราก็มาตั้งกระทะเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะจากนั้นเราก็เตรียมน้ำมันมาเทใส่เลยค่ะท่านผู้ชม เตรียมน้ำมันมาใส่นิดนึงนะคะท่านผู้ชม และแล้วเราก็จะใส่ไปกระเทียมค่ะท่านผู้ชม เมื่อน้ำมันร้อนนะคะเราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลย พอกระเทียมเหลือง กระเทียมหอมดีแล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะท่านผู้ชมคะ ก็จะใส่หมูสับลงไปประมาณ พอประมาณค่ะท่านผู้ชม ใส่หมูสับลงไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้ประมาณแล้วเราก็ จะใส่ ไข่ลงไปค่ะท่านผู้ชม พักหมูไว้ด้านข้างก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะพักไว้ด้านข้างก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ แครอทลงไปค่ะ ผัดแครอทหน่อยให้สุก แล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะท่านผู้ชมคะ ก็จะเบาไฟหน่อย เราก็จะเติมเครื่องทุกอย่างลงไปนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้คุณแม่เติมลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมจากนั้นเราก็จะใส่ใบขึ้นช่ายลงไปนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะท่านผู้ชมผักมากน้อยเท่าไหร่นะ ท่านผู้ชมก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วแต่นะคะท่านผู้ชม แล้วแต่ชอบ ก็เป็นอันว่า เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ตักใส่จานก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผัดวุ้นเส้นของคุณแม่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ผัดง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมก็จะได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้คุณแม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็จะมีขอแถมนิดนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีผลไม้นะคะก็จะเป็นผลไม้ต้นของเราเองนะคะเป็นมะละกอนะคะเป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะท่านผู้ชมคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะพอกิน วุ้นเส้นเสร็จแล้วเราก็จะตบท้ายด้วยผลไม้นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby, girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again.